ในส่วนของ war room เราได้ตั้งศูนย์ อาร์ อาร์ ซี นะครับตั้งอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศ เป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ท่านว่ามาเช่นกระทรวงแรงงานกระทรวงสาธารณสุข กองทัพนะครับแล้วก็ทาง สภาความมั่นคงนะครับแล้วก็หน่วยข่าวกรองอันนี้เนี่ย มีอยู่แล้วแล้วก็ ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับในส่วนที่เป็นของ call center ทั้งทางโซเชียลมีเดียทุกอย่างเราได้มีเปิด ไลน์ Open Chat เรามี Facebook ที่ รับเรื่องร้องเรียนทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ขอเรียนท่านครับว่าจริงๆท่านคุยโทรศัพท์กับทางประชาชนตรงนั้นผมก็ไม่รู้สึกแตกต่างกันครับเพราะผมก็ได้คุยกับทางเอกอัครราชทูตไทยประจำเทลอาวีฟเหมือนกัน เมื่อคืนนี้คุยกันตอนเที่ยงคืนกว่าท่านก็ยังบอกอยู่เลยว่ายังมีจรวด ยังมีการสู้รบอย่างต่อเนื่อง ทางรัฐบาลเป็นห่วงครับเป็นห่วงคนไทยทุกคนเป็นห่วงข้าราชการทุกคนที่ทำงานอย่างเต็มที่ในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้แต่ต้องเรียนว่าข้อจำกัดของ อิสราเอลตอนนี้คือ ทั้งทางบก ก็มีการปิดถนนในหลายพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของทางทางประเทศอิสราเอลเอง ในทางน้ำเราได้พยายามเจรจาแต่ว่าเส้นทางการเดินทางที่จะอพยพคนจาก อิสราเอลจะต้องผ่านจุดเสี่ยง หนักอยู่ ก็ คงจะเป็นเรื่องยากส่วน option ที่บอกว่าจะไปจอร์แดนไป อียิปต์เราก็ดูด้วยเหมือนกันแต่ว่า ทางพรมแดนในบางจุดก็มีการปิดเป็นระยะระยะซึ่งไม่สามารถที่จะ กำหนดได้เลยว่าช่วงไหนจะมีการเปิดการปิดอย่างเช่นเมื่อวานนี้ตอนที่เครื่องบินของทาง ที่จะกลับมาประเทศไทยน่านฟ้าก็มีการปิดเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินเรื่องของการเบี้ยวค่าแรงพวกนี้ ทางกระทรวงแรงงานได้มีการคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะต้องมีการเยียวยาในกลุ่มที่คนที่ เดินทางไป ทำงานที่อิสราเอลเนี่ยจะต้องได้รับการชดเชยอย่างไรอะไรยังไงอันนี้กำลังจะพิจารณากันอยู่นะครับ แล้วก็ แล้วก็การ ขนย้ายคนออกต้องเรียนตรงๆว่าทางการที่จะขับรถออกมาได้เนี่ย ต้องขออนุญาตจากทางการของอิสราเอลก่อนเพราะเคยมีเหตุการณ์ที่ออกมาโดยที่ไม่ใจผิดกันเกิดขึ้นมาแล้วซึ่งอันนี้ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าจะกลายเป็นว่าประชาชนของเราจะได้รับความเสี่ยงในส่วนนี้ซึ่งทุกครั้งที่มีการเดินทางทางกระทรวงต่างประเทศทางสำนักงานเอกอัครราชทูตไทยประจำอิสราเอลจะต้องมีการรายงานกระทรวงต่างประเทศของอิสราเอลทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้ต้องต้องเรียนว่า เรามีเรามี แรงงานอยู่ทั่วประเทศถึง สามหมื่น คน การที่เราจะมีการติดต่อบางครั้งเราติดต่อไปได้แล้ว ก็ได้รับทราบกลับมาว่าทางแรงงานเนี่ยไม่ทราบด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เพราะว่าทางการของอิสราเอลเนี่ยต้องรีบการอพยพคนออกจากจุดที่มีความเสี่ยงสูงก่อน ซึ่งที่ที่ปลอดภัยทางแรงงานเราก็สามารถใช้โทรศัพท์เป็นก็มีการส่ง location มาให้ได้แต่ถ้าเกิดท่านใดไม่ไม่สามารถทำได้ก็ต้องมานั่งคุยกับทางล่ามทางคนแถวนั้นเพื่อจะให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับก็ สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำอิสราเอลทำงานอย่างเต็มที่เราใช้ทั้งล่ามเราใช้ทุกอย่างที่มีอยู่และด้วยจำนวน เจ้าหน้าที่ที่มีจำกัดทางกระทรวงต่างประเทศได้ส่งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมเข้าไปให้แล้วที่อิสราเอล แล้วก็ได้ส่งคนที่อยู่ในประเทศรอบๆเพื่อจะเข้าไปช่วยในเหตุการณ์นี้นะครับ ครับและส่วนที่เป็นผู้บาดเจ็บนะครับ ผู้บาดเจ็บทุกคนตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถ้าเกิด คนไหนมีอาการที่ดีขึ้นแล้ว ก็จะมีการให้ออกจากโรงพยาบาลได้ซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศได้ดูแลทุกคนนะครับได้เข้าไปเยี่ยมได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ การติดต่อทุกอย่าง ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคน สามหมื่น คนที่อยู่ที่ อิสราเอล เรา เรามีจำนวนค่อนข้างจำกัดซึ่งเป็นเหตุผลว่าศูนย์ อาร์ อาร์ ซี นี้จะรับเรื่องร้องเรียนทุกอย่างเข้ามาไว้และจะเป็นคนคอยติดต่อไปทาง แรงงานทุกคนครับขอบคุณครับ